โอ้ได้อยู่ครับผม โอ้โอ้กบตัวบักใหญ่เลยครับผม โอ้โอ้ โอ้แต่เบิ่งกบ โอ้ ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แรงนี้พี่นากับพามาปักเบ็ดอีกแล้วครับผมเนาะ มื้อนี้กับมาทุ่งปอกแป๊กอีกเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม แต่ว่าคนละโซนเขามาคนละฟังครับผม เดิมที่พี่นาที่เขาฟังพุ่น เบ็ดไม่ยี่ผาหลังคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็ใส่เขียดจิโม่ไปก่อนครับผม พอดีมีเขียดอยู่ บ่ฮู้ว่าจะพอขั้นเบ็ดหรือเปล่า ตายไปน้ำมั้งเพราะว่าได้กินละ ตอนแรกว่าจะไปขุดไส้เดือนครับผม พอดีมันมีมีเขียดอยู่กะ ใส่เขียดนี่ให้เบิดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันสิตายเนาะ เดี๋ยวถ้าอีกสักมือนึง มันก็อาจจะตายไปเรื่อยๆ เอา เขียดตะโมคือเก่าครับพี่น้องเขียดอีโม อะ แรงๆครับบรรยากาศสวยๆ นี่ครับ บิงนี่มีโตแน่นอนเพราะว่าเมื่อกี้พี่หน้ามานี่ครับผม คลองส่งน้ำเห็นบ่น้ำมันบุยใบบุยใบป่าเต็มเลยท่านผู้ชม พี่หน้าให้เบิ่ง พุ่นล่ะอู้น้ำเป็นคู่เป็นคู่ครับผมบ่ฮู้ว่าปลานิ่นหรือปลาคอ เห็นบ่ครับพูดล่ะพูดล่ะ มีโตแน่นอน อันเชียนดอกบ่มากวนเนาะ สุดยอดแล้วมื้อนี้ แล้วก็ขึ้นไปทั้งพี่ครับผม ท่านผู้ชมจำได้บ่ ที่พี่หน้าว่าเอ่อคลิปก่อนที่กูป่าแตกน้ำท่วมครับผม ตอนนี้เขาเจ้าบ้านเขาแล้ว อู้ นี่ท่านผู้ชม ป่าแล่นขึ้นแล่นลงเลย เอา มันหมาน โอ้โห ป่าแล่นบุยใบบุยใบเลยครับผม วิ่งเยอะมากพูดอะเห็นปะคูน้ำครับผม ท่านผู้ชมมีโตแน่นอนโอเค เดี๋ยวพี่หน้าที่ขามไปปักฟังพุ่นกันครับผม ท่านผู้ชม พี่หน้าถอยรองเท้ามาใหม่อีก เพราะว่าคูสีส้มอ่ะ ขอโทษนะครับเด้อพื้นเนี่ยมันมันบ่มีดอกยาง มันจะเรียบไปเลย เวลาเฮาย่างเนี่ยพอฝนตกแน่เฮาเจอดินเหนียวแน่เฮามืนหงายหลังเลย พี่หน้ามืนมาหลายรอบก็เลยสั่งมาใหม่แบบที่ว่าต้องเอาพื้นแข็งจากน้อยนะครับเด้อแต่ว่าลุยน้ำได้ โอเค ไปเดี๋ยวพี่หน้าฟ้าไปปักทั้งพุ่น ห้องน้ำไหลนี่ครับผมจักสองหลังพี่น้อง ปลาปลา ปลาจะแล่นจากคลองนี่ขึ้นมาในหน้า ในบิ่งหน้าครับผม โอเคเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกัน ไปฟ้าปากครับผม เดี๋ยวเราต้องขี่มอไซค์เข้าไปข้างในพูนครับผมเห็นบ่ต้นไม้เขียวๆพุ่น ต้นขาวๆ พี่น้อง ไป ไปครับผมเดี๋ยวเราต้องเข้าไปข้างในอีกครับผม ฝนบ่ตกสามสามมือครับผมพี่น้องน้ำแห้งเลย นี่เดี๋ยวเรามาโซนทางนี้กันครับผมท่านผู้ชม เห็นปะ ตรงที่คันนาหน่อยๆ ที่กุป่าแตกเนาะตอนนี้น้ำแห้งน้ำเหลือบ่หลายครับท่านผู้ชม อู้เห็นปะ ที่น้ำขาวจากภาคต้นสนอยู่คุณ อ่ะเดี๋ยวเราสิปักตรงบิ่งหน้านี่แล้วก็ ขึ้นไปที่ว่าน้ำขาวๆนิดนึงโอเคครับผม ไปฟ้าปัก ครับท่านผู้ชม เบ็ดเหลือหน่อยบ่ฮู้ว่าจะเดาทางปลาถูกหรือเปล่าเนาะเพราะตรงนี้เป็นห้องน้ำครับผม อ่ะ ก็เดี๋ยวพี่น้าสิปักให้เบิ่งประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเฮาค่อยมาลุ้นตอนยามอีกทีครับผม ปลาปักครับผม เขียดกับบ่ฮู้จะพอหรือเปล่า มีแต่ใบกล้วย เดี๋ยวเฮาพอมืดปุ๊บเฮาสิได้ไปหาจับเขียดเพิ่มเนาะ ไปครับผม ไปครับผมพยายามเบ็ดกันครับพี่น้อง ครับท่านผู้ชม สองทุ่มกว่าเลยเนาะ ลมมาเย็นๆครับผม วังแรงนี่ฮ้อนครับ เอามายามเบ็ดกันเนาะ ไปพี่น้องไปลุ้นน้ำกันครับผม นี่น้ำมันคนมันป่าขึ้นอยู่ครับผม หลังนี้ห้องน้ำก็ยังอยู่คือเก่าครับผม พี่น้อง ในคลองยามมื้อแลงมันแล่นเต็ม แต่บ่กินครับผม ย่านพี่น่าว่ามันย่านเครื่องนอกเพราะว่า ตรงนี้นี่เส้นนอกสองสามคน แถวนี้นะ น่าจะประมาณนั้นครับผม นี่ครับ เขียดยังอยู่คือเก่าเลยพี่น้อง โอ้ยตรงแถวนี้คนนอกมันหลาย นะ นี่ก็อยู่ หรือว่าเขามานอกแล้วเขียดพี่นาตายเบิดเลย นะครับ เดี๋ยวพี่นาสิย้ายเบ็ดตรงนี้ไปใส่ทางพูน ต้นพูนครับ ครับมาเบิ่งทางนี้กัน เนี่ย ยังอยู่เลยครับผม เห็นปะเขียดกระต่าย เดี๋ยวพี่นาสิย้ายออกเด้อ ปลาแล่นเต็มเลยคุณผู้ชมแต่บ่อยู่บ่กินเห็นปะ ฝนบ่ตกปลาบ่ตื่นน้ำบ่ เห็นปะ ห้องน้ำเนี่ย เขียดยังอยู่เลยครับผม ครับท่านผู้ชม หลังนี้เขียดก็ยังอยู่เลยครับผม ไปครับผมเดี๋ยวไปเรื่องกันต่อ ฟังพี่กันเนาะฟังปลาเขาเขียวทั้งพี่ ลมเริ่มมาแล้วพี่น้อง พี่หน้าเดาบ่ถึกเนาะ น้ำในหน้ามันเริ่มแห้งครับผมเขียดยังหอยตองๆปลาลงอยู่ในคลองว้าวคุณผู้ชม เดี๋ยวครับไปลงกันที่เนาะ นี่คุบเขียดกัน ได้แล้วครับ ครับพี่น้อง ลมเริ่มมาแห้งละ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเนาะ จะได้โตหรือเปล่า ลุ้นทางนี้กันครับผม ทางนี้มีดึงครับผม โอ้โหมีนวบอยู่ครับผม นวบนวบนวบท่านผู้ชมเห็นบ่เห็นบ่ เอาเอาแล้วเอาแล้วโอ้ ลุ้นครับพี่น้อง โอ้โอ้กบตัวบักใหญ่เลยครับผม โอ้โห มัวแต่เบิ่งกบลืม โอ้ มาแล้วพี่น้อง พี่หน้าก็ลืมบางทีก็ลืมปิดไฟบนหัวครับผมมันก็จะมองบ่เห็นตัวปลา เอฟซีก็คอมเมนต์มาเนาะขอบคุณหลายๆครับผม นี่ กระช่างแดงพี่หน้า ช่างหมานได้ใส่ปลาแล้วครับผม นึกว่าสิบ่ได้ใส่ซะแล้วลมก็มาแห้งตึงๆเลยครับผม ฟ้าวยามเนาะพี่น้องนะ นี่ครับผม ติดออกจังใดนี่ นี่พี่น้องฟังเสียงลม โอ้นิดเดียวก็หลุดอืม เอาเดี๋ยวพี่น้าฟ้าใส่เงี้ยกันครับผม จะทันฝนหรือเปล่า บอกกี่วินาที ลม ไปฟ้ายามครับผม หลังนี้เขียดยังอยู่พี่น้อง เดี๋ยวพี่หน้าก็สิปักปักไว้แถวแถวห้องน้ำนี่แหละครับผม เนาะ ใช่ครับ ไปครับผมพาไปเบิ้ง แต่ว่าท่านฝน เพราะว่าตรงนี้ว่ามีเถียงหน้า พี่หน้าปักไว้ห่างกันครับผม ไกลมาก มาลุ้นทางนี้กัน โอ้ ท่านผู้ชม หลังนั้นมีหมูกูจูเลย เห็นบ่หลังโค้งโน่ง นี่ไหม โอ้ คือหมุดจังสั้นท่านผู้ชม ลมแห้งครับผม ย่านกองมันลม อืม ท่านผู้ชม จังใดนี่ จังใดนี่ โอ้ อยู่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  อยู่อยู่ครับผม เอา พี่หน้าพยายามบ่ลืมครับผม นี่ครับผม เก็บครับพี่น้อง อืม เอาเดี๋ยวพี่หน้าใส่เหงื่อก่อนนะครับเด้อ ลมมาแห้งจัง ลมแห้งครับ เดี๋ยวเข้าไปตรงนี้ เมื่อกี้หลังครับผม มันมีเขียดกันยังอยู่ครับผม ลมแห้งครับพี่น้อง โดนโซนตรงนี้ โอ้ พี่หน้าขามหลังนี่ ปักไว้ในคลองครับผม คือหมูหมูพี่น้อง ลุ้นกัน โอ้อยู่อยู่อยู่ อืม พี่หน้ายางคานแต่เฉยเลยท่านผู้ชม อืมเพราะว่าน้ำในน้ำมันแห้งพี่หน้าขาดว่าป่ามันจะอยู่ในคลอง เนาะ แต่กับฝนมันก็ล้มมันก็มาแห้ง นะ โอเคพี่น้องพี่น้าใส่เงียกันเด้อฟ้าว ครับฝนลงเม็ดแล้วท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชม ฝนลงเม็ดแล้วลมก็แห้ง ได้ปลามา สามแต้ม โอเคอยู่ครับผมพอได้แกงได้ออม ก็เดี๋ยว พี่หน้าก็สิขอกลับบ้านเนาะเพราะว่าฝนมันลงเม็ดละอยู่ตรงหมองนี้มันบ่มีเถียงนาครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเฮามาลุ้นตอนเช้าอีกทีเนาะ ไปพี่น้องกลับบ้านครับผม ฝนลงเม็ดครับผมเห็นปะปลาแล้วปั๊บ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  ครับสวัสดีตอนเช้าๆครับผม ท่านผู้ชม มีเขียดยังอยู่ครับผมบ่มีปลาแลนขึ้น มากิน อืม เขียดยังอยู่คือเก่าครับผมบ่มีโตอีหลี ปลามันหนีคนนอกครับผม สู่เข้าไปปักโซนทั้งพุ่นบ่ได้โซนนำที่ว่าที่น่าเคยปัก เดาผิดครับผม บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวเอาให้ นี่ เขียดก็ยังอยู่เลยครับผม เออท่านผู้ชมโซนทางนี้บ่เจอสักโตเลย แต่ก็มีตีอยู่ครับผม ทางนี้มันมีแต่เสี้ยนนอก ที่น่าก็ ลืมนึกไป แลนเป็นคู่คู่มันป่านนิ่นครับผม ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเก็บโซนข้างในกัน ไปรุ่น จะได้โตหรือเปล่าสิบกว่าหลัง ครับ นี่ในคลองนี่ก็มีตี เนาะ มีหมูบแล้วครับหลังนึงครับพี่น้อง อืม บ่อยู่ครับผม ไปพี่น้อง ไปลุ้นโซนข้างในอีก สองสามหลัง อืม เจ็ดยังอยู่ครับผม นี่ก็เขียดอยู่ นั่นก็อยู่ครับผม นี่ก็คือจมน้ำ ดู รุ่นตรงนี้หลังนึงครับผม ต้องหมบๆครับพี่น้อง อืม ลุ้นกันครับผม โอ้ได้อยู่ครับผม โอ้ ปลามันลงหมดแล้วครับผมพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันเริ่มจะแห้งเนาะ เดี๋ยวอีกมื้อสองมื้อชาวนาเพิ่นก็สิหว่านข้าวแล้วแปลงนี่ จากที่น้ำขาวๆเนาะ เนาะ ขวัญถุงครับผม บ่เหี่ยวพี่น้อง ครับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็ถือว่าบ่หมานปานใดเนาะ บ่เป็นหยังครับผม หาอยู่หากินกันจั่งซี้แหละเนาะ ได้ส่ำนี้ก็กินส่ำนี้แหละครับผม มื้อคืนได้ไปสาม นี่ได้อีกโตหนึ่ง พอได้แกงได้อ่อมครับผม เดี๋ยวพี่นาก็จะไปเฮ็ดกับข้าวกินเช้านี้เนาะ สี่โตครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับผมที่ติดตามรับชมเนาะ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปเนาะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบายพี่น้อง โชคดีร่ำรวยร่ำรวยสุขผู้ทุกคนเด้อ เฮงๆรวยๆครับผม <laughs> ถุงแดงพี่นาได้ใส่ปลาตัวหนึ่ง เอา โอเค ก็ถือว่าหมานสี่โตครับผม